สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เตรียมรับความสนุกความสุขกันให้เต็มที่กับรายการใหม่ที่น้องลีโอเข้าร่วมในซีซั่นนี้ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับกับรายการเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่น2ทางเพชรตัดเพชรมีโพสต์วันออกอากาศและตัวอย่างออกมาแล้วนะครับ มีข้อความว่าเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่น2เริ่มเปิดศึกครั้งใหม่กับการเดิมพันศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครยอมใคร การชิงคะแนนในนัดแรกทีมใดจะคว้าคะแนนไปได้บ้าง วันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมนี้เชียร์ไปพร้อมกัน 6 โมงตรงทางช่อง Workpoint 23 #เพชรตัดเพชรสามสีซีซั่น2 Workpoint 23 Workpoint FC แฟนคลับร่วมชมร่วมเชียร์ส่งกำลังใจให้กับน้องลีโออธิปในรายการเพชรตัดเพชรสามสีซีซั่น2ด้วยนะครับ เริ่ม 14 มกราคมนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปเพชรตัดเพชรสามสี และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ